รถดีๆ แต่งฮ่างเบิด <laughs> รถดีๆแต่งฮ่างเบิดครับพี่น้อง เอา นะ รถวัยรุ่นยำอะไร
อ่า
<laughs> มันคือยังไงครับพี่รถวัยรุ่นยำอะไร
เป็นยังไงไอ้
นะ ของเดิมๆไม่เหลือเลย
ไม่เหลือเลย
ถอดฮ่างเบิดครับพี่น้องเขาเรียกว่า
เออ
แต่งจนฮ่าง <laughs> เมื่อมันแต่งให้งามเรียกว่าแต่งจนฮ่างเอาเบิ้งครับ เห็นนี่ปะ
อย่างครับไอ้
นี่เห็นเรียกประมูล
อ่า
แต่งให้สุดแต่มาสะดุดที่ค่างวด
โอ้โห
<laughs>
ลืม
ลืมจ่ายค่างวด
ปะโท มันแนวลืมบ่ละไอ้
เบื้องหน้า แต่งให้สุดแต่มาสะดุดที่ค่างวด นะความชอบส่วนบุคคล
ครับ
นะโชว์
โชว์หนา โชว์แขว
<laughs> ว่าเรียกว่ารุ่นยิ้มสยาม <laughs> มันจะยิ้มอยู่ตลอดเวลา นี่ ถูกใจวัยรุ่นสายถอด
อ่า
นะ
ถอดอะไรพี่
ถอดอะไร ฝาคาร์บอนนี่ปะ เลขเดี๋ยวเพิ่งจะประมูลมา ตอนแรกก็ยกเล่นๆนี่แหละยกประมูลเล่นๆเสียกได้เสยเลย
อ่า ชนะเฉย
<laughs> เสียกได้เสยเลย เฮ็ดตั้งแต่ได้บัดนี้ก็ต้องเอามารีวิวให้พี่น้องแล้วบัดนี้
เออ
เพื่อพี่น้องอยากได้ หาความเอ้ย นะว่าพี่ยกเล่นๆนะเอากันหน้าเพื่อ FC อยากได้
เออ
เอาไปยำอะไรต่อ
เออ
<laughs> มันยังจะเหลือให้ยำอะไรอยู่เหรอครับพี่สภาพนี้ <laughs> เหลืออยู่ใช่ไหมเอาฝาหน้าคาร์บอน
เหลือเยอะเลย เยอะเยอะ ดวงเครื่องเอา
ผ่อน 7,000 นะ โอ้โหเป็นยังไง เป็นยังไงวัยรุ่นจ๋า สวยอยู่ แล้วแต่ผู้มากแล้วเนาะ เขาไปถึงหู้ป่ะ เอา เหล็กไปถึงหู้สวยอีกกู
ใส่บ่ตรงหู
โอเคโอเคนี่แหละขันแง่ไปถึงหู้มันก็จะบ่เข่าครับมันจะบ่เข่าหรอก
แมนครับ มันสีขาวหูอื่น หูดาก
เดี๋ยวซ่องไปจะบินจะถามไหล เอา เลขไหม40,000 โล โอ้ตัวนี้ยังบดถอนแล้วเฮ้ยเป็นไม่ได้ยังไงวะอันนี้คือย้ำหมดแล้ว
เออ
อ่ะโชว์สักหน่อยโชว์สักหน่อย ว้าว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  เสียงแหบว่ะ
ป่วยป่วย
ควันขโมงมาดูนี่ อย่างนี้ ล้อล้นไหมครับ
ล้นครับ
ฮะของหน้าอยู่นั่นเลยเดี๋ยวเจ้าขนาดนั้น
ในยูทูบ
จ้า นี่ FC มาจากจังหวัดไหนไม่รู้โทรมาเมื่อเช้า ล้อล้นๆปัด อันนี้เขาเรียกว่าเพิ่งจะลอกคราบมานะ
เออ
นี่ พวกสติกเกอร์ดำ
เออ
พอดีตอนแรกมา
ครับ
มันโหดมาก
อืม
ประตูดำฝาท้ายดำนะอ้ายก็เลย ให้ทีมงานลอกสติกเกอร์ออก
กำลังลอกคราบ
กำลังลอกคราบนะเพราะว่ามันดูเหมือนว่ามันโหดเกิน
อืม
นะคนเอาไปมันไม่กล้าขับมันน่ากลัวมันแต่งโหดเกิน ไปดูต่อ โอ้โห ผู้ใดว่าฮ่างก็แล้วแต่ผู้ใดว่างามก็แล้วแต่เราเราจะพูดมากกันเนาะ
แม่นครับ แล้วแต่ผู้มัก
คนมักแบบรถเดิมๆก็จะว่าโอ้ยซื้อไปยังของฮ่างแล้วนะ
เออ คนมักแบบซิ่ง
ผู้ ใดมักแบบซิ่งโอ้ยสุดเลยถือใกล้ฮ่างเอาคันนี้แหละเอาไปจบเลย
เออ
เอาอะไรจบพี่อ๋อซ่อมต่อ
จบชีวิต
ซ่อมต่อเอาไปซ่อมต่อเลยไม่ต้องรื้อพี่ รถเดิมๆไปผมขี้เกียจรื้อเอาแบบนี้ไปซ่อมต่อเลย โอ้โห เดิมอยู่แต่ว่าไม่พลิกคว่ำนะ
อ่า
ใช้ได้ใช้ได้ แต่งให้สุด มาสะดุดที่ไฟแนนซ์ไม่เข้าใจจอดเลย
ไม่เข้าใจ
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 คือปล่อยให้แต่งเต็มๆกว่านี้ก็ไม่ได้คือ
เออ
ไฟแนนซ์ไม่เข้าใจได้ยังไง
เออ
คือเอาเงินไปแต่งรถอยู่
เออ
จะเพิ่งทวงได้ไหมค่างวดรู้อยู่รู้อยู่อย่าเพิ่งทวง
รู้อยู่ว่าต้องจ่าย
จะเพิ่งทวงได้ไหม
เออ
นะออกรถ0 บาทบัตรประชาชนไปเดี๋ยวกับค่างวดเริ่มต้น 7,000 บาท ว่ายังไง วัยรุ่นสายฮือ ฮืออย่างเข้าไป ฮืออะไร